สวัสดีครับ prakarn นะครับนิสสันบางแขกนะครับวันนี้ครับผมจะพามาดูครับนิสสันอัลเมร่าตัวนี้ที่มานะครับเป็นรุ่น V นะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวครับผมพาไปดูครับว่ารุ่นนี้คุ้มค่าน่าใช้มากแค่ไหนและมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างไปดูครับ ผมและนี่ก็เป็นด้านหน้าของนิสสันอัลเมร่ารุ่น V นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่อธิบายไปทีละจุดนะครับเริ่มจากโคมไฟด้านหน้าก่อนนะครับ สำหรับโคมไฟด้านหน้าของตัวรุ่น V เนี่ยครับอันนี้ โคมเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับตัวหลอดเลยนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีระบบช่วยเตือนก่อนกันชนด้านหน้านะครับซึ่งทำงานร่วมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินให้นะครับตัวนี้แล้วก็ถ้าสังเกตตรงด้านนี้ตรงนี้อันนี้จะมีกล้องซ่อนอยู่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของ กล้องรอบคันนะครับ ก็มองภาพรอบคัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูทาง ด้านข้างกันบ้างนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กขอบสิบห้าจากโรงงานนะครับถ้าใครอยากให้สวยหน่อยก็อาจจะไปทำเป็นล้อทูโทนนะครับ ก็หล่อดีนะครับผมในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ อันนี้จะมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับบนกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างตรงนี้เป็นแบบพับและปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เรานะครับ ล็อกรถนะครับกระจกด้านข้างเนี่ยจะพับเก็บให้อัตโนมัติเลยอันนี้สำหรับรุ่น V ขึ้นไปนะครับที่จะไม่ได้นะครับ และด้านล่างนี่ตรงนี้อันนี้จะเป็นในส่วนหนึ่งของกล้องมองภาพรอบคันนะครับ อ่า ก็ดูด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ เทาก็หล่อนะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นส่วนของด้านท้ายนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แล้วก็ กันชนหลังทางด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะติดตั้งเป็นตัว diffuser มาให้นะครับเป็นตัวช่วยรีดอากาศนะครับทำให้สมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างของเราเนี่ยเวลาขับเร็วๆเนี่ย การยึดเกาะถนนเนี่ยจะทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยรีดอากาศจากใต้ท้องรถได้ดีนะครับในเรื่องของหลักตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวไปดู ห้องบรรจุสัมภาระครับว่าใหญ่แค่ไหน มาดูนะครับห้องบรรจุสัมภาระนะครับเปิดตรงนี้อึ๊บ อ่าก่อนนิดนึงตรงนี้จะเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะครับอันนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับอ่าอย่าลืมบอก นี่นะครับห้องบรรจุสัมภาระนะครับ ใหญ่นะผมบอกได้เลยว่าใหญ่ ในนี้ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มลมนะครับ ใช้เสียบกับ อุปกรณ์ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าสิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของน้ำยาปะยางนะครับ กรณีที่รถเกิดยางรั่วนะตัวนี้เป็นชุดหูลากรถนะครับอ่าอุปกรณ์ติดรถก็จะมีมาให้อยู่สามตัวนะครับ อืม รอบรถนะครับ เดี๋ยวต่อ ลำดับต่อไปผมจะพาไปดู ด้านในนะครับ ว่า เป็นยังไงกันบ้าง มีฟังก์ชันอะไรให้เราบ้าง โอเค ไปกันเลยครับ สำหรับด้านในผมขอเริ่มจากแผงข้างประตูก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังบูนุ่มมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ ปุ่มควบคุม อันนี้จะเป็นควบคุมกระจกนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นออโต้ให้ อันนี้ก็เป็น ปลดล็อกประตู ปิดล็อกประตูนะครับ อันนี้ก็เป็นล็อกกระจกไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของปรับกระจกซ้ายขวาและกระจกมุมข้างนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวพับกระจก นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของในตัวรุ่น V เนี่ยก็ใช้ควบคุมในส่วนของวิทยุนะครับ ชุดรับโทรศัพท์ แล้วก็การปรับตั้งค่าระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลย อึ๊บ จอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ ของ Almera ตัวนี้จะเป็นจอ ที เอฟ ที คือจอที่ จอ ที เอฟ ที เนี่ยจะเป็นจอที่ให้ความคมชัด สูงมากนะครับ ตัวนี้ก็อ่านง่ายสบายตานะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ ด้านนี้ก็เป็นส่วนปรับในเรื่องของ อ่า สวิตช์ไฟทั้งหมดเลยครับ เปิดปิดไฟหน้านะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนจัง อ่า เอ่อ อันนี้ด้านขวานะ <laughs> ขอโทษทีครับ อันนี้ด้านซ้ายก็เป็นในส่วนของ ในเรื่องของปรับ การปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้คือ ที่ปรับ พวงมาลัยนะครับ ปรับได้แบบสี่ทิศทางนะครับ ก็ให้กดลงมานะครับ แล้วก็ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ล็อกไปนะครับ อ่า ในส่วนของวิทยุนะครับ วิทยุของ Almera เนี่ยจะเป็น จอทัชสกรีนนะครับ ขนาด แปด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ โดย ใช้สายเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ นอกจากนั้นเนี่ย จอนี้ยังทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ อ่า เห็นไหม กล้องมองภาพรอบคัน ชัดนะครับ กล้องภาพรอบคันของ Almera เนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้ใช้งานได้จริงนะครับ กดอีกทีนึง จะเป็น ด้านข้างนะครับ จะเป็นภาพทางด้านซ้ายมือ อันนี้เนี่ยมันจะช่วยเหลือในเวลาที่เราต้องการจอดรถเทียบฟุตบาทนะครับ ก็รถจะได้แม็กเบิกนี้จะได้ไม่ไปขูดขีดนะครับ อืมในส่วนของวิทยุนะครับ ส่วนแอร์แอร์นะครับแอร์เนี่ยจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ในเรื่องของแรงลมและอุณหภูมิเนี่ยเขาจะควบคุมปรับให้เราเองเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนในเรื่องของอันนี้ก็ช่องต่อไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ แล้วก็อันนี้ เป็นช่องต่อ สำหรับเราต่อสมาร์ทโฟนกับวิทยุนะครับ ช่อง ยู เอส บี นี้ก็เกียร์ปุ่ม Push Start นะครับ อืมมีช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องเนาะ อันนี้คอนโซลกลางนะครับ บุเป็นบุหนังบุนุ่มนะครับ ข้างในก็วางของได้นิดหน่อยนะตัวนี้ โอเค ในส่วนของ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของด้านหน้านะครับ นิดหน่อย ตรงด้านหน้าตรงนี้จะเป็นหนังบุนุ่มมาให้นะครับ ตรงด้านหน้า นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของไฟส่องแผนที่นะครับ ไฟห้องเก๋งโดยสารไฟส่องแผนที่จะมีแสงส้มเนาะ แล้วก็ที่ บังแดดนะครับของมิล่า ใหญ่มาก ใช้งานได้จริงใช้งานได้จริง โอเค ด้านหน้ามันก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยนะครับ ของรุ่น V ในเวอร์ชัน เอ็ม วาย สองสอง เนี่ยมีให้หกลูกนะครับเท่ากับตัว วี แอล เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเนาะ โอเคนะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิ มีอะไรบ้าง ก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับทางด้านหลัง นะครับโอเคตรงนี้มาให้แล้วก็ มีในส่วนของจุด ยึดเบาะแบบ ไอโซฟิก นะครับสำหรับใส่คาร์ซีทนะครับให้น้องๆนั่งนะครับ ซึ่งจะตรงตรงนี้จะมีสองจุดเลย นะครับตอนนี้ก็เป็นกฎหมายแล้วก็สำหรับกฎหมายคาร์ซีทอันนี้ก็ต้องใช้กันนะครับเดี๋ยวตำรวจจับปรับเอา โอเคนะครับมีส่วนของด้านหลังนะครับ เป็นไงบ้างครับกับนิสสันอัลเมร่ารุ่น V น่าใช้นะครับรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกของบ้านนะครับหรือว่าท่านที่กำลังทำงานใหม่ๆทำท่านที่กำลังทำเริ่มงานใหม่ๆแล้วการรถไว้ใช้นะครับในเรื่องของสมรรถนะรูปโฉมนะครับแล้วก็เรื่องของค่าพลังงานที่ประหยัดนะครับก็มองว่านิสสันอัลเมร่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวนะครับถ้าใครสนใจนะครับหรืออยากสอบถามโปรโมชั่นก็ทักมาผมได้ครับเดี๋ยวผมช่วยดูช่วยจัดให้นะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมนะครับก็มาได้นะครับโชว์รูมเปิดทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับผมแล้วก็ คันนี้พิเศษคือว่าอันนี้รับรถได้เลย นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ